สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Point to Point กันอีกเช่นเคยนะคะ และในวันนี้การแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีก 2017 เมื่อช่วงค่ำวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคม 2559 ที่สนาม BG Hall ในวันนี้ค่ะเป็นการพบกันระหว่างทีม The Rabbit Women บางกอกกล๊าส VC รองจ่าฝูง มีคิวเปิดบ้านนัดที่ 7 รับการมาเยือนของทีมไก่ฟ้ามหาการ 3BB นครนนท์ที่ 4 ของตารางในขณะนี้ โดยโค้ชโจ้กิติพงศ์พรชาติยิ่งชีพเฮดโค้ชของทีม เลือกส่งผู้เล่น 6 คนแรกลงสนาม นำโดยปลื้มจิตถิ่นขาว แอชลีย์เฟเซอร์ จุฑารัตน์มุนติพิลา เหงียนทิงกหัว พรพันธ์เกิดปราด มลิวันปราบนรงค์และทิคำพรช่างเขียวเป็นตัวรับอิสระ เซตแรกนะคะ BGVC เครื่องร้อนเร่งผลิตสกอร์จากแอชลีย์เฟเซอร์พาทีมขึ้นนำไปก่อน 6-2 จากนั้นค่ะนครนนท์ต้องขอเวลานอกแก้เกมนะคะ แต่ก็ยังเล่นผิดพลาดและตีเสียเองทำให้ BGVC ยังคุมความได้เปรียบนำห่างถึง 12-3 กลางเซตกำแพงบล็อกนครนนท์กลับมาใช้งานได้ดีค่ะ ขยับไล่จี้ถึง 3 แต้มติด ส่งผลให้ BGVC กลับมาใช้เกมรุกที่หลากหลาย ก่อนจะทำคะแนนไหลห่าง 21-11 ก่อนที่หัวเสา BGVC ค่ะจะเปิดเกมรุกหนักในช่วงท้ายเซตและตบเอาชนะ 3BB นครนนท์ไปด้วยคะแนน 25-12 BGVC ขึ้นนำ 1-0 เซต เซตที่ 2 นะคะนครนนท์กลับมาตั้งเกมรุกได้ดีอีกครั้ง แต่เจ้าถิ่นยังคุมเกมรับได้เหนียวแน่นกว่า ทิ้งห่าง 8-5 ด้านนครนนท์อาศัยจังหวะรุกบอลสั้นของรุจิลาอุกาสีนะคะไล่ทำคะแนนจี้ แต่บอลสั้นที่เด็ดขาดของกัปตันหน่องก็ยังทำได้ดีค่ะ เร่งทำแต้มไหลห่างนครนนท์ 18-13 ปลายเซตโคโจสลับผู้เล่นชุด 2 ลงเปลี่ยนเกมลุกนะคะ ก่อนจะอาศัยไหลหลังจากจรัสพรบรรดาศักดิ์เอาชนะ 3BB นครนนท์ปิดสกอร์ไปด้วยคะแนน 25-17 BGVC ขยับนำห่าง 2-0 เซต BGVC เกมรับสะดุดเล็กน้อยในต้นเซตที่ 3 นะคะ ก่อนจะกลับมาอาศัยจังหวะไหลหลังของกัปตันหน่องอีกครั้ง ไล่ทำคะแนนตีตื้น 3-4 ก่อนที่ทั้งสองทีมจะผลัดกันเบียดสูสีนะคะ และเป็นนครนนท์ที่คุมเกมรุกได้แน่นอนกว่า พลิกขึ้นนำ 8-7 จากนั้นบล็อกเหนียวของเหงียนทิงฮอกฮัวและพรพันธ์เกิดปราดสามารถกู้สถานการณ์กลับมาพลิกแซงได้สำเร็จนำ 13-10 แม้นครนนท์จะใช้จังหวะตีหน้าสั้นไล่บททำคะแนนไล่จี้ แต่ก็ยังคุมเกมรับไม่อยู่นะคะ เปิดโอกาสให้ BGVC อาศัยบอลผสม ฉีกนำห่าง 21-17 ก่อนจะอาศัยเกมรุกที่แน่นอนกว่า จบเซตสุดท้ายเอาชนะ 3BB นครนนท์ไปด้วยคะแนน 25-22 สรุปผลทีมบางกอกกล๊าส VC ตบเอาชนะ 3BB นครนนท์ไปอย่างขาดลอย 3 เซตรวด ด้วยคะแนน 25-12 25-17 และ 25-22 และสำหรับนัดต่อไปนะคะ ทีมบางกอกกล๊าส VC มีคิวเปิดบ้านนัดสุดท้าย พบกับทีมขอนแก่นสตาร์ VC ในวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2559 เวลา 19 นาฬิกาที่สนาม BG Hall True Sport HD 2 และ True for You ถ่ายทอดสด
ก็เกมวันนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าดีนะที่เราเก็บ3แต้มได้แล้วนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะโอเคมันจะมีข้อผิดพลาดบ้างในบางจังหวะหรือบางลูกอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะก็ที่เราเก็บ3แต้มได้ก็ถือว่าโอเคแล้วแหละในแมตช์นี้เซตที่3อาจจะเหนื่อยๆไปนิดนึงอะไรเงี้ยก็เสียง่ายๆกันไปนะก็ดีที่เรายังกลับมาได้ก็ถือว่าโดยรวมวันนี้ก็ดีก็ต้องขอบใจน้องๆทุกคนที่ช่วยกันเล่นนะแมตช์นี้แล้วก็เก็บ3แต้มสำคัญไว้ในบ้านได้ครับ
ก็สำหรับวันนี้ก็โอเคค่ะ รูปเกมก็ออกมาได้ดีนะคะสำหรับเราก็ประสบความสำเร็จในการทำการบ้านในครั้งนี้นะคะสำหรับ3แต้มก็รู้สึกยินดีมากค่ะ เป็นแมตช์ที่ส่งท้ายปีเก่าได้ดีค่ะ
ก็สำหรับเกมวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับ ทีมแชมป์เก่าอย่างบางกอกกล๊าส VC นะครับคือมาตรฐานทีมค่อนข้างสูงนะครับทำให้เรา สู้ได้ลำบากค่อนข้างลำบากนะครับรวมถึงสภาพจิตใจเด็กๆวันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับรูปเกมเป็นรองแล้วก็ทำให้สภาพจิตใจก็เป็นรองไปด้วย ต้องไปปรับเรื่องของสภาพจิตใจแล้วก็สมาธินะฮะในของเรื่องของทีมบอแวนนครนนท์ เป็นปัญหาหลักสำคัญของทีมในตอนนี้นะครับ ก็ รวมๆแล้วก็ ไม่ประทับใจเท่าไหร่ในเกมวันนี้นะครับ เพราะว่าเกมค่อนข้างที่จะไม่สนุกนะครับ เราหวังตั้งเป้ามาเพื่อให้เกมสนุก ถึงจะแพ้ก็ขอให้เกมมันมีสีสันและมีความสนุกความตื่นเต้นนะครับ แต่วันนี้ทำให้เกมดู ขาดลอยไปหน่อยก็เลยเราต้องชื่นชมทางบางกอกกล๊าส VC ด้วยครับ
ก็ สำหรับเกมในวันนี้ค่ะก็ BG ก็ตัวผู้เล่นบล็อกก็สูงค่ะทำให้เราเล่น ลุกบอลได้ยากค่ะ